เออวันนี้คุณแซ็คชุมแพนะคะก็ได้ส่งแว่นกันแดดสุดโปรดของเขามาร่วมประมูลด้วย
บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ ราคานี่โอ้โห เป็นหมื่นนะ
นี่เหรอ
แต่ว่าเอามาร่วมประมูลนะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาทค่ะ
เขาบอกว่าแว่นตาอันนี้เนี่ยเขาซื้อมาจากเยอรมัน
ถูกต้อง
นะคะซึ่งแบรนด์อะไรเอ่ย Porsche Design นี
อ่าแค่ชื่อก็คือหรูหราแล้ว
่ สำหรับ ใช่ แว่นกันแดดของคุณแซ็คชุมแพนะคะ
ค่ะ
เราจะเริ่มเปิดประมูลที่ห้าร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมใครอยากทำบุญร่วมกับคุณแซ็คชุมแพ ส่งราคาเข้ามาได้เลยค่ะ bidding ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ใครให้ราคามากกว่าห้าร้อยบาทค่ะ ส่งเข้ามาได้เลยหรือท่านใดที่อยู่ในงานนะคะบอกว่าแว่นอันนี้ควรจะเป็นของฉัน
เท่าไหร่นะคะ หกร้อย บาทค่ะ
หกร้อยบาทแล้วนะคะ หกร้อยบาทนับหนึ่งค่ะ ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับแว่นตา Porsche Design
โอ้โห ไม่ธรรมดา
นี่ ไม่ธรรมดาราคาจริงๆก็คือแบบไม่ไม่ใช่แค่พันเดียว <laughs> ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทนับครั้งที่หนึ่งค่ะแว่นตากันแดดของคุณแซ็คชุมแพนะคะถ้าคุณสังเกตคือเขาเนี่ยใช้ใช้งานมาหลายครั้งเหมือนกันแต่เขาดูแลดีอ่ะคุณ
ใช
ด้วยส่ภาพแว่นอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือยังใหม่กริบเลยนะคะตัดใจส่งมาให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมทำบุญกันนะคะในวันนี้
ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มาอีกเลยค่ะ มาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณนริศราศรีสุพรหม
สีสุพรหม หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
โอ
ตอนนี้นะคะ
้
เงินทำบุญให้กับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ
คุณครีมหน้าใสนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณประมูลในครั้งนี้นะคุณได้ของของคุณแซ็คชุมแพไป แล้วก็ยังได้แว่นตาแบรนด์เนมของคุณแซ็คไป
อ่ะถูกต้อง
ที่สำคัญคือคุณยังได้ทำบุญด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีแต่ได้กับได้
บอกแล้วราคาก็คือหมื่นกว่าบาทนะคะใช
ราคา เขาซื้อมาหมื่นกว่าบาทแต่วัน่นี้คือเอามาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันทำบุญเพราะฉะนั้นพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยคุณได้ไปคือ
ค่ะ คุ้มค่า
เหมือนได้ฟร
ใชี่ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เป็นทั้งของรักด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ
ถูกต้อง
นี่ของคุณ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตนับเลยแล้วกันค่ะ แว่นตากันแดดของคุณแซ็คชุมแพ
หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ
คุณนริศราศรีสุพรหมนะคะ
หลายหลายคนที่ชอบของแบรนด์เนมนะ ตอนนี้คือโอกาสของคุณแล้วนะ เพราะว่าแว่นตาอันนี้เขาซื้อมาจากเยอรมันหมื่นกว่าบาท แต่ว่าณเวลานี้เราเอามาประมูล
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เอาเงินไปทำบุญนะคะ ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ กับโครงการสวดเผาฟรี
ค่ะ
ให้กับผู้ที่ยากไร้หรือว่า
อ่า กำลังทรัพย์บางท่านอ่าถูกต้อง
ใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการที่จะทำชาปนกิจนะคะ
จ้ะ
หรือว่าทำพิธีทางศาสนานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เงินส่วนนี้แหละค่ะ ก็จะไปช่วยเหลือแบบเต็มที่เลยนะคะ
ทุกบาททุกสตางค์คือเราเอาเข้าวัดหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณได้บุญด้วย
ใช่ค่ะ
คุณได้ของไปใช้ด้วยนะคะ ซื้อมาหมื่นกว่าบาท คุณแซคให้มาคือน้ำใจเขาบอกว่าใจใหญ่มากเลยนะคุณ
ใช่
หัวใจเขาแบบว่าเทพบุตรมากเลยอ่ะ นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนับสองค่ะ ทางบ้านคะ แว่นกันแดด หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาท หลายคนบอกว่าอยากเห็น อยากเห็นชัดๆว่าสภาพของแว่นเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไง
คือจะบอกว่าคุณแซคเนี่ยเขาใช้ของแล้วเขาดูแลของดีมากๆเลยนะ
สองพัน บาทแล้วค่ะตอนนี้
สองพันบาทแล้วค่ะ แว่นกันแดดนะคะ Porsche Design สองพัน บาทค่ะ นับครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า สองพัน บาทไหม ส่งราคาเข้ามาได้เลยนะคะ จากหมื่นกว่าคุณ bidding ไปราคาหลักพันยังไงก็คุ้ม เพราะว่าได้ของโปรดของรักของศิลปินดาราของคุณแซ็คชุมแพ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ทำบุญร่วมกับเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้ใครอยากให้มากกว่า สองพัน ส่งราคาเข้ามาได้เลยค่ะ สองพัน บาทนับหนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่า สองพัน บาทไหมส่งมาได้เลย สองพัน บาทนับสองค่ะ
สองค่ะ
ราคาหมื่นกว่าบาทนะ
มาอีกแล้วค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ตอนนี้แว่นของคุณแซ็คชุมแพนะคะ นักร้องขวัญใจมหาชน
ขออนุญาตนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทนับครั้งที่หนึ่งค่ะ
จากคุณนริศลานะคะ
สองพันหนึ่งร้อย บาทนับครั้งที่สองค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ อยากให้กำลังใจคุณแซ็คชุมแพแล้วก็ที่สำคัญคือคุณเนี่ย ยังได้แว่นสวยๆจากคุณแซ็คไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นแว่นที่เขาซื้อมาจากประเทศเยอรมัน
เยอรมันใช
แล้วก็ที่สำคัญคือราคาตอนซื้อมาหมื่นกว่าบาท
่ ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าตอนนี้ถ้าเอามาขายมือสองอ่ะราคาก็แบบว่ายังติด แปดเก้าพัน อยู่นะ
ใช่
แต่ในงานนี้คือเราเนี่ยให้คุณมาประมูลเพื่อที่จะเอาเงินของคุณไปทำบุญ
แต่ตอนนี้ ค่ะ
ทั้งหมดค่ะ
และ สองพันหนึ่งร้อย บาทนับครั้งที่สามค่ะ
มีใครให้มากกว่า สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่งราคาเข้ามาได้เลย สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ นับครั้งที่สี่ค่ะ
และ สองพันหนึ่งร้อย บาทนับครั้งที่ห้าค่ะ ปิดประมูลค่ะ
เย
เย้
้